สวัสดีครับเพื่อนๆผม Tawich นะครับ ก็วันนี้มาเที่ยว นะครับ มาเที่ยวที่ อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ มาบ้านอา มาบ้านอาจาบนะครับ พอดีมาคุยเรื่องกุ้ง ให้อาฟังสนใจนะครับ ก็เลย ให้ผมทำบ่อระบบน้ำวนให้นะครับ มาแบบไม่มีเครื่องมือ หาเอาข้างหน้า พอดีสนใจนะครับ ก็เลย ทำให้สองบ่อจัดระบบเต็มเลยนะครับ เมื่อวานวันที่สิบหก สั่งกุ้งมา จาก ตรัง นี่ครับ สามจุดห้า นิ้ว ฝั่งนี้จะเป็นเพศผู้นะครับ ออกมาเล่นแล้วครับ ก็ระบบนี้เป็นระบบเต็มนะครับ กุ้ง ไม่เหงา มีเสียงน้ำนะครับ ฝั่งนี้เป็นตัวเมียนะครับ ได้มาสองคู่ครับ คู่ละแปดร้อยค่าจัดส่งสองร้อยครับ เป็นหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ ก็ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น เตรียมบ่อไว้เพื่อที่จะรอรับตัวหนึ่งนิ้ว แถวนี้เขายังไม่ ไม่นิยมกันนะครับ แต่ก็มีกลุ่ม ที่เขาเล่นกันอยู่นะครับ ก็เตรียมพร้อมแล้วครับ ใช้อิฐแบ่งแบ่งโซนให้เขานะครับ เมื่อวานมาก็ผมก็โดนหนีบไป กุ้งที่นี่ดุมากครับ กุ้งก้ามแดง ของผมเนี่ยเลี้ยงมาสองเดือนไม่เคยหนีบ มาเจอที่นี่ หนีบเฉยเลย สงสัยตกใจ ก้ามแดงจะเป็นกุ้งที่ไม่ค่อยดุครับ ไม่ดุเลยแหละ ไม่เหมือนดัต เดททักเตอร์ทักเตอร์ที่บ้านผม เพราะฉะนั้นเข้าใกล้ไม่ได้เลือดซิบแบบ เนี่ยครับกำลัง เนี่ยถ้าลักษณะกุ้งนะครับ แข็งแรงเขาจะเล่นครับจะเล่น ออกมาแล้วก็มากินใบหูกวางนี่ตอนนี้เขากำลังหนีบใบหูกวาง กำลังแทะภาษาบ้านบ้านบ้าน กำลังแทะ ใบหูกวางก็ต้องต้มก่อนนะครับ ต้มก่อนให้ เขา ยุ่ยๆหน่อยนึงนะครับ เป็นอาหาร ชั้นดีของเขาเลยครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อ นี่ตอนนี้อยู่ในท่อสงสัยอิ่มแล้ว ถ้าเราไม่อยู่ก็ใบใบหูกวางก็ทิ้งไว้สักใบนึง เขาก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ ส่วนตัวนี้ รอครับวันนี้ประมาณเก้าโมงนัดเขาไว้ เดี๋ยวเขานับให้หนึ่งนิ้วมีกี่ตัว แต่มีหนึ่งนิ้วบวกก็คือประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว นะครับ ตัวหนึ่งนิ้วราคาอยู่ที่ประมาณสามสิบบาท ราคานี้ราคากลางๆเลยนะครับ สำหรับมือใหม่ ระบบนี้ก็เป็นระบบเต็มนะครับ ที่ผมคิดขึ้นมา เลี้ยงได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับ บ่อนี้ นะครับ วันนี้ผมกั้นนะครับเพราะว่าบ่อมันกว้างกว่า ปกติแล้วซีกหนึ่งก็จะใช้งานได้อยู่ประมาณ น่าจะลงได้ประมาณเกือบสิบ สิบสองสิบสามตัวนะครับ ถ้าเป็นตัวไซส์สามนิ้วครึ่ง ฝั่งนี้อีกนะรวมๆสาม สามสิบกว่าตัวสามสิบตัวหน่อยๆนะแบ่งโซนกันจะได้ประหยัด ตัวผู้เหมือนเขาได้กลิ่นตัวเมียตะกุยอยากจะข้ามอย่างเดียว เนี่ยครับ เล่นฝั่งนี้ตัวผู้ อยากจะข้ามไปฝั่งนู้นเหมือนได้กลิ่นตัวเมีย เดี๋ยวปล่อยให้เข้าหื่นๆกันครับ เดี๋ยวจะปล่อยเข้ารอดูประมาณหนึ่งสัปดาห์ เพิ่งจะปล่อยลงเมื่อวานนะครับ นับไปอีกหนึ่งสัปดาห์รอดูว่าเขาจะลอกคราบไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาลอกคราบก็ต้องรอรอรอบ ให้เปลือกเขาแข็งก่อนนะครับค่อยปล่อยลงไม่งั้นจะเป็นอาหารของตัวเมีย ดูทั้งสองฝ่ายครับฝ่ายไหนลอกก่อนฝ่ายนั้นเสียเปรียบครับต้องให้ คราบเขาแข็ง ต้องให้ตัวของเขาแข็งก่อนนะครับค่อยปล่อยเข้าหากัน ระยะเวลาก็ประมาณสองสัปดาห์ ก็เปลือกเขาก็เริ่มแข็งแล้วล่ะ แต่ตัวเมียที่ผมจับขึ้นมาเมื่อวาน พร้อมนะครับมีจุดม่วงแล้ว ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับก็ วันอังคารที่สิบแปดผมก็เดินทางกลับที่ชลบุรีครับก็มาคุยให้อาฟังอาสนใจก็อยากจะขยายธุรกิจตัวนี้ ค่อนข้างดีครับไปได้สวยแน่ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ